ดูลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทตามลมไปนะเหมือนเดิมหายใจเข้าพุทหายใจออกโท ให้รู้สามจุดก็คือผ่านหน้าอกถึงท้อง ผ่านจมูกผ่านหน้าอกถึงท้องจากท้องผ่านหน้าอกถึงจมูกเห็นไหมดูตรงเนี้ย ถ้าเราจับอยู่ตรงเนี้ยเราจะไม่จะไม่ จะไม่หลุดลมหายใจ ดูตามลมไป ถ้าเราง่วงก็พุทโธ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  จะจิตจะได้ตื่นแต่ถ้าง่วงจริงๆเอากำหนดหลับไปเลย ห้านาทีสิบนาที ตื่นขึ้นมาก็ จะสดชื่นละแล้วค่อยมานั่งต่อ ไม่เป็นไรง่วงได้ บางทีเราพักผ่อนน้อย ถ้าเรายิ่งฝืนสับประงกสับประงกเนี่ยเราก็จะไม่ได้อะไรหลับไปเลยไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ดูลมหายใจไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทตามลมไปมันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมา มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมามารู้กับลมหายใจ อย่างที่บอกอะจิตเราอะคิดได้เรื่องเดียวเห็นไหมเราเอาจิตเรามาคิดเรื่องลมหายใจมันก็จะไม่ออกนอกทาง เราคิดพิจารณาไปก่อนตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ใช่เวลาคิดตอนนี้มีตอนนี้จิตเรามารู้ลมก่อนให้รู้ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท จนมัน ไม่ได้คิดอะไรละตอนนี้รู้ลมจนอ่าจนหยุด เอาธรรมะพุทธเจ้ามามาคิดพิจารณาก็ได้การเกิดเป็นทุกข์ แต่ถ้าเช้าๆอย่างนี้ก็อาจจะเอาความสงบก่อนก็ได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโท วันนี้วันพระด้วย วันพระนี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยท่านก็จะมาสำรวจโลกมนุษย์ว่าใครทำความดีอะไรมั่งเห็นไหม ท่านจะรู้ได้ไงท่านก็จะมาถามพระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย ว่าเออเนี่ยวันนี้คนเนี้ย ทำความดีอะไรมั่งทำความชั่วอะไรมั่ง ท่านก็จด ไปจดไป จดในอะไร ใน ในหนังสือสักอย่างหนึ่งเนี่ยจดไปไปถึงเวลาก็ต้อง วันพระเนี่ยสองทุ่มเนี่ย สภาเทวดาเนี่ยเขาจะมีประชุมเทวดากันทั้งหลายเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีพระอรหันต์ทั้งหลายหรือไม่ก็พรหมมา อาจจะมี พระอินทร์มามาเทศให้ฟังมาแนะนำให้ฟังว่าเทวดาฟังนะแล้วเขาก็มาประกาศว่าเออ วันนี้ โลกมนุษย์เนี่ยทำบุญกันเยอะเห็นไหมเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็โมทนาสาธุเห็นไหม ฝ่ายเทพเทวดาจะเยอะขึ้นเห็นไหมแต่วันไหนสำรวจแล้วโลกมนุษย์โอ้โหมีแต่คนทำชั่ว พระอินทร์ประกาศขึ้นมาเสร็จโอ้โห เศร้าสลดใจเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็เศร้าสลดใจว่าโอ้โลกมนุษย์เรา มารมันเพิ่มขึ้นละอสูรจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็จะมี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 แต่มีแต่ความทุกข์โลกมนุษย์ก็จะมีความทุกข์ เทพเทวดาสลดหดหู่ใจ เหาะกับวิมานไขวิมานมันด้วยความเศร้าสลดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติเนี่ยวันนี้วันพระนะ มาสำรวจเออคนนี้วันนี้มาปฏิบัติธรรมนะเออเขาจะโมทนาบุญกับเราเห็นไหม ให้เรานั่งไป หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างนี้เราก็ได้บุญได้กุศลละ นั่งไป